ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
จ้อจ้อจ้อ blah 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 นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หมอเช่นเคย แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่เป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอดนะคะ ทั้งคอมเมนต์ทั้งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะแม่หมอขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากจริงๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูไพ่กันนะคะ มาเล่น pick a card กันในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขานะคะเขาคนนั้นของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเขาคิดมากเรื่องอะไรนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ เป็น pick a deck deck 1 deck 2และ deck 3ค่ะ เลือก deck ได้เลยจ้า จ้อจ้อจ้อ blah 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 มาพบกับ deck ที่หนึ่งไงค่ะ deck ที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่Mermaid Tarot นะคะ Mermaid Tarot เป็น นางเงือก นางเงือกนายเงือกนะจ๊ะ เราจะมาดูกันว่า ตอนนี้นะคะ เขาคิดมากเรื่องอะไร นะคะเขาคิดมากเรื่องอะไรนะจ๊ะ เราจะมาดูกันนะ อ้าวไปไกลโวนทะเลกว้างนู้น มาดูสิ ว่าเขามีอะไรที่ เขาคิดมากนะคะเขามีเรื่องอะไรที่เขาคิดมากในตอนนี้โอ้กระเด็นโด่งออกมาเอานะจ๊ะ กระเด็นโด่งออกมาเอานะคะ The Empress นะคะ The Empress Eight of Swords 8 ดาบนะ แล้วก็ The Sun นะอู้ Lover The Lover นะคะ รักแท้อู้ Four Wands สี่ไม้เท้า นะคะ สิ่งที่เขาคิดมาก เขาคิดมาก ๆ เลยนะคะ ในตอนนี้คือ เขา take action อะไรไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ได้ เขาถูกมัดถูกตึงนะคะ เขาขยับไปไหนไม่ได้เลย ถูกมัด มือมัดขามัดทั้งตัวแล้วก็ปิดหน้าปิดตามีดาบล้อมรอบนะคะ ซึ่งเขาคิดถึงเราตลอดเวลา The Sun The Empress นะคะเขารักเรามากเขาส่องกระจกแล้วก็เห็นเราแล้วเขามอง ในยามค่ำคืนเนี่ยเขามองอนาคตร่วมกันกับเรา อยากจะมีเราในชีวิต เขาคิดถึงเรามากเขาอยาก take action เขาอยากจะมาหาอยากจะมา คิดถึงมากแล้ว อยากจะมาหามากแล้ว แต่เขาทำอะไรไม่ได้เลย นี่แหละสิ่งที่เขาคิดมาก คิดมากๆในตอนนี้นะคะคิดถึงเรา คิดถึงเรามากๆอันนี้กระเด็นออกมาเอานะจ๊ะ เขาคิดถึงเรามากๆ นั่นเองสิ่งที่เขาคิดมากนะคะ ในตอนนี้นะไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยนะทายตามหน้าไพ่นะจ๊ะ อะไรที่มันกระเด็นออกมา Knight of Pentacles นะคะเขามีการแบบว่าคล้ายๆกับว่า อยากที่จะ take action แล้วก็อยากบอกกับเรานะคะ อยากให้เรารับรู้ว่าเขายังมีความมั่นคงอยู่กับเรามากๆเลยนะคะ แต่เขาทำไม่ได้ Seven of Wands นะคะเนี่ยมันมีปัญหามีอะไรที่ยัง take action ไม่ได้ในตอนนี้นะสิ่งที่เขาคิดมากก็คือตรงนี้แหละนะคะ Ace of Pentacles 8เหรียญคือเขามีความรู้สึกที่ดีๆกับเราเขาคิดถึงเรามากเขาอยากมาหาอยากจะมา บอกความรู้สึกนะคะ The World เขายังส่องเราอยู่นะ ติดตามเราอยู่นะ The Hierophant เขายังติดตามเราอยู่ เขาดูเราอยู่ เขาศึกษา เราอยู่ว่าเราเนี่ยเป็นยังไงมั่งเป็นอะไรมั่งเป็นมีใครแล้วหรือยังแล้วเขาเข้ามาส่องเราทางโลกโซเชียลนะคะ แต่เขาจะส่องเราเงียบๆเพราะว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ take action อะไรไม่ได้ บอกอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย นี่แหละสิ่งที่เขาคิดมากคือเขารักและคิดถึงเรามากๆนั่นเองฮิวฮิวยิ้ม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 ปากบานละสิเขายังรักและคิดถึงเราอยู่ แล้วเขา take action ไม่ได้นะเขาเป็นสิ่งที่เขาคิดมากเลยนะคะ ก็เช่นเคยมาดูฟังใจกัน นะ ในใจของเขานะคะที่มีเรา มีลักษณะแบบไหนบ้างนะจ๊ะ เป็นอย่างไรบ้าง ในใจของเขา เราก็มาฟังใจเขากัน คานที ในใจของเขาก็คือ เขายังรักเราอยู่นะคะ ยังไหวก็แปลตรงตัวเลยนะคะ ยังไหวหยดน้ำเขาก็ยังรักเราอยู่มาก แต่ว่าความรักนี่มันเป็นชาวนากับงูเห่า ซึ่งมันไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ปล่อยไปตามหัวใจ คือตอนนี้เขาก็ต้องปล่อยอ่ะ ไม่ปล่อยก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนะคะ ต้องปล่อยไปนะคะ ดูซิว่าไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรเรา ไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรเรานะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ว่าเขาจะ take action ไหมเขาจะยังไงอะไรนะจ๊ะ มาดูไพ่ Oracle ก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปแบบไหนอย่างไรนะจ๊ะ อู้ increase ความสัมพันธ์นี้ยังรักกันมาก นะคะ ยังรักกันมากอยู่นั่นเองนะคะ The Honoring Past นะคะ ยังมีการเฝ้ามองเฝ้าดูเฝ้าชื่นชมกันอยู่ Peace นะคะ แต่ว่าก็ยังมีความที่ยังเงียบอยู่ยัง take action ไม่ได้ New beginning ก็จะมีการที่ได้รับรู้กันนะคะ ว่ายังรักกันอยู่ Strong energy นะคะ ก็คือความสัมพันธ์นี้มันก็ยัง ดำเนิน ยัง take action ยังก้าวต่อไปยังไม่ได้ นะคะ ยังก้าวต่อไปยังไม่ได้ก็คือ สถานการณ์มันยังไม่สู้ดีอะค่ะมาดูไพ่โชคชะตานะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรเรานะ เขาอยากบอกอะไรเรานะจ๊ะ ความผูกพันโอ้เขามีความผูกพันกับเรานะคะ โอเคอยู่ไหม เขาก็เป็นห่วงคุณนะ ดูกันไปก่อน ก็คือก็นั่นแหละ ก็เขาก็รอคอย ปล่อยอย่างนี้ไปก่อน ดูไปก่อนว่าถ้าเกิดใช่คู่กันจริงๆ จะต้องได้อยู่ด้วยกันนะ ไปกับฉันไหม เขาก็อยากไปกับเรานะ อึดอัดใจอย่างแรง มันมีความอึดอัดใจ ในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาบอกเราได้นะ ด้วย talk about me นะ talk about me inside his mind ถ้าเกิดเขาบอกเราได้ เขาจะบอกเราว่าอะไรนะจ๊ะ You are in my heart คุณอยู่ในใจของฉันนี่แหละไม่ได้ไปไหนนะ ไม่มีอะไรมาทำลายความรู้สึกฉันที่มีต่อเธอใช่ You are the one คุณคือคนที่ใช่ I miss you เห็นไหมล่ะ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ คุณคือฝันที่เป็นจริงของเขานั่นเองนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ deck ที่หนึ่งจอจอจอบลาบลาบลา จอจอจอบลาบลาบลามาพบกับ deck ที่สองนะคะ deck ที่สองในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาเนี่ยเขาคนนั้นของคุณน่ะนะคะ เขาคิดหนักเรื่องอะไร นะจ๊ะ เขาคิดหนักเรื่องอะไรบ้างนะ เราก็มาส่องเขากัน มาส่องเขา เขาคิดหนักเรื่องอะไรจ๊ะ ตอนนี้นะ คนคนนั้นของคุณนะคะ The Magician เขาคิดหนักเรื่อง การ take action เรื่องการเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ยนะคะ เขาคิดหนักมากๆเลยนะคะ Ace of Cups เพราะว่าเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยมันได้จบลงไปแล้ว เงียบเงียบกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว คว่ำถ้วย คว่ำชามกันไปแล้วนะคะ The Lovers นะคะ The Lover เนี่ยมันเป็นแบบคล้ายๆกับว่า ยังมันรักอะรักมาก รักอยู่ รักมาก รักจริงๆ รัก แต่ว่าทีเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่า จะ take action กับความรักความสัมพันธ์นี้อย่างไรนะคะยัง เลือกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสามดาบ Three of Swords นะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นสามดาบแต่เขาก็รักคุณมาก Ace of Cups นะคะ ในความที่เขาคิดมากเนี่ย นั่งคิดมากคิด มันเป็น รักสามเศร้า นะคะ มันเป็นรักสามเศร้านะจ๊ะ ก็ยังไม่รู้จะเลือกทางใด ไม่รู้จะเลือกยังไง ไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะ ไม่รู้จะ take action ยังไง รักเราก็รัก หน้าที่ก็ต้องมีทำ ไม่รู้จะทำยังไง คิดมาก คิดวิตกกังวลตลอด ตอนนี้นะคะเขาไม่เป็นอันทำอะไรอะ่ะ เพราะว่าเขาคิดมากเรื่องของการตัดสินใจของเรื่องของความรัก การตัดสินใจเรื่องของหน้าที่ ภาระกิจต่างๆต้องมีการตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการตัดสินใจให้ดี ถ้าเกิดตัดสินใจผิดพลาดไปก็อันตรายสำหรับตัวเขาและก็ทั้งเราด้วยนะคะ เพราะมันเป็น ความรักที่แบบเป็นรักสามเศร้า เป็นรักที่แบบอันตรายนะคะ เป็นรักที่แบบ take action ยังไม่ได้ แต่รักเรามาก เขารักเรามากนะคะ แต่เขา take action ไม่ได้ นี่แหละสิ่งที่เขาคิดมากนะคะ Six of Wands เขาอยากจะ คล้ายๆกับว่า take action เขาอยากจะ take action ในเรื่องของความรักเนี่ย ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ได้รับแบบ ความที่แบบว่าเป็นที่ยอมรับของ คนรอบข้างนะคะ The Sun เขาอยากมีความสุข เขาอยากเป็นคนที่มีความสุขมากๆกับคุณอะไรแบบนี้นะคะ The Star เขาเฝ้ามองคุณ เขาชื่นชมคุณ เขาแอบรักคุณ เขารักคุณอะแต่ทีเนี้ย สถานการณ์อะ คุณหรือเขาอาจจะมีcommitment แล้ว นะคะ Four of Swords เขาก็เลยต้องได้แต่เงียบๆนะคะ Queen of Swords และอีกอย่างหนึ่งคุณน่ะก็ไม่ได้แสดงออกอะไร ไม่ได้ take action อะไร คุณอยู่ในมุมของคุณ คุณอยู่ของคุณเฉยๆ นิ่งๆ เขาก็เลยคิดว่าคุณ no สน no care เขาด้วยอย่างหนึ่งก็เลยรู้สึกน้อยอกน้อยใจ สิ่งที่เขาคิดมากก็คือเรื่องของคุณนั่นเองนะคะยิ้มยิ้มยิ้มก็แสดงว่าเขาเนี่ยยังแบบแคร์ความรู้สึกเรามากๆนั่นเองนะคะ ยิ้มยิ้มยิ้มทีนี้เรามาดูฟังใจเขาเช่นเคยนะคะ ฟังใจเขาเช่นเคย ว่าในใจเขา เขารักเขาคิดถึงเรา เขารักเขาชอบเราใน มุมของเขาแบบไหนอย่างไรนะคะ วัดใจแม่หมอมองว่าเขา อยากเอาชนะใจคุณอะ หมายถึงว่าถ้าเกิดยังจีบกันอยู่เขาอยากจะจีบคุณติดอะไรแบบนี้นะคะเหมือนเขาอยากจะวัดใจไปเลยทำอะไรในสิ่งที่แบบ เสี่ยงไปเลยว่า จะเอายังไงจะเป็นยังไงก็นะคะก้อนหินละเมอคือเขาแบบตอนนี้นะคะเขาเหมือน คนที่ข้างใครเราอย่างเดียวอะแอบส่องแอบมองเราข้างใครเราอะนะเป็นก้อนหินละเมออะไรเงี้ยละเมอเพ้อพบคุณเป็นอะไรที่ดึงดูดต่อเขามากๆคุณกับเขามีสิ่งดึงดูดกันคุณมีอะไรที่ดึงดูดเขามากๆเขาไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากคุณหรือเปลี่ยนแปลง จิตใจไปจากคุณได้เลยมันก็เหมือนกับถูกสาปจากแม่มดนะคะว่าให้เขามาหลงรักรอยยิ้มของคุณนะคะเนี่ย เขาหลงรักรอยยิ้มของคุณเขาหลงรักคุณเขาหลงรักใบหน้าของคุณ เขาวันๆเขานึกถึงแต่ใบหน้าของคุณเขาไม่ว่าเขาทำงานทำกิจการอะไร กิจอะไรอยู่ก็แล้วแต่ภาระอะไรก็ดูหน้าของคุณก็ลอยอยู่ในจิตใจเขาตลอดเวลาเขาพยายามที่จะสู้นะเขาก็พยายามที่จะแบบ เขาพยายามที่จะต่อต้านแล้วมันไม่ได้มันเท่ากับที่เดิมเท่ากับที่เดิมก็คือคุณนั่นเองนะคะ โอ้ยรถก็วิ่งแรงแรงวัยรุ่นนะคะมาดูซิว่าไพ่ Oracle ไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นไป อย่างไรทิศทางไหนนะคะ Gratitude ก็คือ คุณเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ ดีเลิศอ่ะเป็นคนที่มี กตเวทีอ่ะเป็นคนที่รู้คุณคนรู้ เป็นกตัญญูกตเวทีก็คือคุณเป็นคนที่ดีอ่ะที่ดีสำหรับเขา professional เขาจะคอยดูแลคุณเขาจะคอย take care เขาจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เบื้องหลังนะคะ เขา ก็คือต่างคนต่างก็ต้องมีสติในการใช้ความคิดหรือใช้การตัดสินใจอะไรต่างๆ เขาก็ยังตัดสินใจเขาต้องใช้สติ นะคะ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอะไรต่างๆ ต้องใช้สติให้ดี เขาก็พยายามกำลังจะใช้สติให้ดีว่า ถ้าเกิดเขาเลือกตัดสินใจเดินทางทิศทางไหนไปแล้ว มันจะต้องแบบ ไม่ล้มเหลวอะไรแบบนี้นะคะ Happy สุขี คุณกับเขาก็คือ ยังจะมีความสุขกันได้นะคะ เพราะว่าคุณกับเขารักกันนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องปลดปล่อยอะไรไปสักอย่างหนึ่งเขาก็ต้องเลือกที่จะปลดปล่อย เลือกที่จะทิ้งอะไรไปสักอย่างหนึ่งเพื่อจะเลือกเรานะคะ planning action เขากำลังวางแผนอยู่กำลังคิดอยู่ว่า เขาจะเลือก อะไรนะคะ ให้กับชีวิตของเขา นะหรือเลือกที่จะเสียอะไรไป แล้วก็เลือกที่จะมีคุณนะคะ เขามีแผนมี take action อยู่อะไรประมาณนี้นะคะมาดูซิว่าถ้าเกิดเขาบอกเราได้นะคะด้วยไพ่โชคชะตา เขาอยากจะบอกอะไรเรานะจ๊ะ อยากบอกอะไรเราจ๊ะ คิดถึงเธอมากรู้ไหมว้าวรู้ไหมจ๊ะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะห่างกันสักพักนะคิดถึงแต่ก็ขอห่างกันสักพักหนึ่งฉันเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ นะจ๊ะ เราเน่ะเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะกำลังต่อสู้กับอุปสรรคอยู่นะเขาก็จะบอกเราแบบนี้นะ แล้วก็ไม่เคยลืมเธอนะจ๊ะ ประมาณนี้ถ้าเกิดเขาบอกเราได้อีกนะคะด้วยไพ่ talk about me inside his mind นะคะ บอกเกี่ยวกับภายในใจของ เขาให้เราได้รับรู้นะคะ นี่ ฉันพบความงดงามของคุณได้จากรอยยิ้มเอ้ยคุณยิ้มสวยยิ้มเก๋นะคะในใจฉันมีแต่เพียงเธอนะ I am falling for you ฉันหลงรักคุณเข้าแล้วนะจ๊ะ ฉันมีกำลังใจเพราะมีเธอนะจ๊ะในใจของฉันนะโหยหาแต่เพียงเธอว้าวว้าวว้าวนะคะก็จบไปสำหรับเด็กที่สองจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะคะก็มาพบกับเด็กที่สามนะจ๊ะ เด็กที่สาม มาดูซิว่านะตอนนี้เขาอะคิดมาก เรื่องอะไร อยู่นะจ๊ะตัวเขานะคะคนของคุณนะคะที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะเขา คิดมากเรื่องอะไรนะ คิดมากเรื่องอะไรจ๊ะมาดูซิ อู้ หล่นแล้ว หล่นแล้วเอา ว้าย Nine of Cups คิดมากเรื่องของการแอบรักคุณ Nine of Cups มันเป็นการแอบรักแอบชอบแบบคิดถึงนะ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้นะ Ten of Wands นะคะ มันทำ take action อะไรไม่ได้เลยอ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ Ace of Wands ก็คือพยายามติดต่อ ข่าว สืบเสาะ พยายามติดต่อสื่อสาร แต่ก็ทำไม่ได้ มัน take action ไม่ได้ มันเหมือนโดนปิดกั้นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะ The Hangman คิดมากห้อยหัวนะคะ King of Wands เพราะว่าเขาเองเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาไงก็ทำแต่งานทำแต่หน้าที่หน้าที่อยู่เหนือหัวใจเขาก็เลยคิดมากถึงเรื่องของคุณ แอบรักแอบชอบคุณคิดถึงคุณ อยากติดต่อสื่อสารอยาก ติดตามข่าวสาร แต่มันก็เหมือนกับไม่ได้อะไรอะไรแบบนี้ก็เลยคิดมาก คิดมากเรื่องของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ได้อวยนะจ๊ะดูตามหน้าไพ่ก็รู้นะคะ ว่าไม่ได้อวยนะคะ ไม่ได้อวยนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขาคิดมากเรื่องอะไรเกี่ยวกับเราอีกนะจ๊ะ โอ้คิดถึงเรานั่นเอง The Moon ยามค่ำคืนดูส่องคุณนะคะ เข้ามาส่องคุณตามโลกโซเชียลนะ ยามค่ำคืนอ่ะ โอ้ เสร็จจากภารกิจการงานแล้วเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาก็จะเข้ามาส่องคุณนะคะ คิดถึงคุณนั่นเอง คิดถึงคุณคนที่ตัดเขาไปนะคะ Queen of Swords คือ no สน no care เขาตัดเขาไปเป็นคนที่ เด็ดขาด คิดถึงคนที่เด็ดขาด คิดถึงคนที่แบบ ไม่ได้สนใจเขา Page of Cups ถึงยังไงเขาก็ ชอบคุณอะไม่ว่าจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เขาก็ชอบคุณ Ace of Pentacle เขาอยากมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ Four of Wands เขาอยาก take action เขาอยาก take action เขาอยากบอกความรู้สึกกับคุณนะ เขาอยาก หรือถ้าเกิดว่าในสถานการณ์ของคุณที่แบบ ปิดกั้นกันแล้วนะหรือว่าเงียบกันไปแล้วหายกันไปแล้ว จบกันไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากมาง้อคุณ แต่ใน บางท่านที่แบบยังไม่ได้มีอะไรกันยังไม่ได้เปิดสถานะยังไม่ได้ชัดเจนเนี่ยเขาก็อยากจะเปิดเผยความรู้สึก นั่นเอง แต่ว่ามันเป็นไปได้ยาก Hangman คิดมากนั่นเองเขาคิดมากเรื่องของคุณนะคะ ซึ่งคิดมากในทำนองที่แบบอยากจะ action แต่ก็ไม่กล้า act อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็มาดูฝั่งใจนะคะ มาดูฟังใจ ฟังใจนะคะจะว่าอย่างไร นะอู้บุษมา แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะปราสาททรายคิดมากนะคะ สืบทอดเจตนารมณ์เล่นของสูงก็คือ นั่นแหละ สิ่งที่เขาคิดมากก็คือมัน ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะอันตรายก็ได้นะคะ เขาก็เลยคิดมากเพราะว่า take action ไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคุณคือบุษบาก็ประมาณว่าคุณก็ no สน no care คุณไม่ได้แคร์เขา คุณ อยู่ได้ด้วยของตัวของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ Conflict มันมีปัญหาขัดแย้งกันมากนะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบ ขัดแย้งกัน หรือไม่เข้าใจกัน เข้าใจผิดกันนะคะ New supportive connection แต่ว่าคุณกับเขา นะ มันมีความที่แบบว่า คล้ายๆกับว่าต้อง take action กันในเรื่องของการงานเรื่องของหน้าที่ต่างๆ แต่เรื่องของหัวใจคือมันยัง take action ไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็เลยต้องปล่อย นะคะ สถานการณ์ก็คือมันต้องปล่อยกันไป ปล่อยกันไปก่อนKindred partnership ก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือกัน back and forth ก็คือติดต่อกันอยู่ นะ เดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็แบบรักๆเลิกๆ off off on on อะไรแบบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวอารมณ์ดีอ่ะก็มาคุยกันไหนดูซิมีอะไรทำบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าอารมณ์ไม่ดีก็แยกย้ายกันประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ เขาก็เลยคิดมากเรื่องของคุณนั่นเองนะ ก็อาจจะแบบบางมุมก็เข้ากันได้ บางมุมก็ขัดแย้งกันอะไรประมาณนี้นะคะBack and forth ก็คือกลับไปกลับมา เดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็ลบกันอะไรประมาณนี้นะคะดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรเรานะคะ ตัวเขาอยากบอกอะไรเรานะจ๊ะ จะฟันฝ่าอุปสรรคก็คือตัวเขาเองเขาต้อง take action แล้วล่ะ เขามีความคิดและที่จะเริ่มต้นใหม่กับเราเห็นไหมนะ อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันไป หรืออาจจะมีการจบกันไปอะไรอย่างนี้กันไปนะคะ เขาก็อยากไปต่อนะ เขาจะฟันฝ่าอุปสรรคนะ ที่เขาอยากจะบอกแล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไปต่อกันนะ เหมือนได้กลับบ้าน เพราะว่าเขาคิดถึงคุณเขาก็เหมือนได้กลับบ้านนะ สิ่งที่จะต้องทำคือตัดใจอะนะ เหนื่อย เพราะว่าเขา take action อะไรไม่ได้เขาก็เลยเหนื่อยเขาก็เลยอยากตัดใจนั่นเอง แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละยังตัดกันไม่ขาดนะ ก็ยังเป็น partner กันอยู่ ก็หมายถึงว่าคนดูแล take care กันอยู่นั่นเอง แต่ว่า take action ในเรื่องของความรักไม่ได้อ่ะมาดูซิว่าเขาอยาก บอกอะไรเราอีกด้วยไพ่ Talk about me Inside his mind นะจ๊ะ แค่ได้เห็นหน้าหัวใจมันก็สั่นว้าวเขามีความรู้สึกกับคุณมากๆนะคะ ยิ่งห้ามใจก็ยิ่งหลงไหลนั่นเองนะคะ You rock my world คุณทำให้โลกของฉันสดใส คุณคือแสงสว่างของฉัน คิดถึงแต่เธอเช้าค่ำพร่ำรำพันได้ค่ะ ก็จบไปนะคะสำหรับ deck ที่3เจ้าเจ้าเจ้า blah blah blah.